สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านหนองหยาขนกครับเรามาเฮ็ดหยังกันเนาะ
มื้อนี้เรามาลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้ที่ใช้ตะกร้าเชือกฟางแล้วก็ผู้ที่ผลิตตะกร้าเชือกฟางค่ะ
ไปเบิ่งกันเลยครับ
เย้
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ตู้นะครับ ผู้ผลิตตะกร้าเชือกมัดฟางนะครับเนาะคุณแม่ได้ความคิดนี้มาจากไหนครับ
ไปฝึกมาจ้า
ฝึกมานะครับเราแม่เฮ็ดมาโดนไปไหนแล้วครับ
ได้4-5 ปีแล้วจ้า
อ๋อ อุปกรณ์ในการเฮ็ดของแม่หลักๆนี่มีหยังนะครับ
มีโครงเหล็กจ้าแล้วก็ เชือกอันนี้แล้วก็กรรไกรอันหนึ่ง แล้วก็ เข็มดวงใหญ่ๆมาไว้เจาะรูนี่จ้ะ
โครงเหล็กนี่แม่สั่งเฮ็ดเองหรือว่าแม่เฮ็ดเอง แม่สั่งเขาเฮ็ดหรือว่าแม่เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเอาเองจ้ะ
เฮ็ดเอาเอง แล้วถ้ามีคนอยากได้โครงเหล็กอีกลายหนึ่งสั่งได้บ่ครับ
สั่งได้
สั่งได้นะครับ ต้นทุนในการเฮ็ดแม่นี่เฮ็ดเท่าไหร่ครับ ต้นทุนมันแพงบ่ครับ
ด้ายม้วนหนึ่งก็ได้สองหน่วย แล้วก็โครงเหล็กก็โครงใหญ่ก็120 บาท ต้นทุนมัน แล้วก็ แลกมาทาอีกก็ขวดหนึ่ง90 บาท
อ๋อ ต้นทุนนี่เกือบ300ถึงบ่ครับ ครับแล้วระยะเวลาในการเฮ็ด ตะกร้านะครับ แต่ละอันนี่ใช้เวลาหลายปานใดครับ
3-4 มื้อก็แล้ว คันเราตั้งใจถัก
อ๋อ3-4มื้อนะครับเนาะนี่เป็นรายได้ อาชีพหลักของแม่นี่เฮ็ดหยังครับ
<laughs> ก็เฮ็ดสวนแล้วก็ไปเฮ็ดงานประจำนำแล้วก็เวลาว่างเราก็มาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเราแล้วก็
อ๋อ อันนี้ก็เป็น
งานอดิเรก
งานอดิเรกของแม่นะครับ
ว่างเราก็เฮ็ด
ครับลวดลายของ การสานนะครับ มันมีหลายปานใดครับ
มีหลายลายอยู่จ้ะ
แต่ว่าแม่ส่วนมากแม่สิถักแบบใดครับ
ถักอัน แบบรูปหัวใจแล้วก็เป็นแบบอัน อิหยังลายสลายไม้ม้วน ก็หลายลายอยู่
อ๋อ
แต่ลางคนเพิ่นก็มาเอาลายอั่นเพิ่นก็บอกว่าให้ถักลายนั้นลายนี้ให้แล้วเราก็ถักให้เพิ่น
อ๋อครับ ถ้าตะกร้าถ้า ใบน้อยๆนี่มันแพงกว่ากันญ้อนหยังครับ
อันน้อยน้อยมันสานยาก แล้วมันก็เป็นมันสานยากแล้วมันก็
อ๋อ
จั่งใดล่ะคือเสื้อผ้าล่ะตัวน้อยน้อยมันแพง
อ๋อครับ แล้วราคาของตะกร้าที่แม่ขายนะครับ ขายเท่าไหร่ครับ
หน่วยนี้คันหน่วยนี้ก็600นี่ก็ 500กว่าแล้วมันเป็นแต่ลายมันเป็นนำลายเพราะว่าหน่วยนี้มันมีตีนนำน่ะ
600 ครับ
มันมีตีนอันนั้นมันก็ 500แล้วคันหน่วยน้อยกว่านี้ก็450แล้วก็350
อ๋อ อ๋อครับ ถ้าใบนี้500กำไรแม่ก็จะได้ใบละ200ใบละ200ก็น่าจะได้เดือนละ1,200ได้ป่ะครับ
ได้อยู่คันตั้งใจถัก
<laughs> ได้พักนะครับเนาะ
แล้วแต่มัน
อ๋อครับ
ส่วนมากยามวันสิบ่ได้เฮ็ด เราสิเฮ็ดยามมื้อคืนเอา
เชือกฟางแม่ซื้อม้วนเท่าไหร่ครับ
ม้วนละ200
ใช้ได้หลายปานใดนะครับ
ม้วนหนึ่งเราก็ใส่ได้สองหน่วย คันเราสลับสีสิได้อยู่สามหน่วย
อ๋อถ้าใช้ม้วนหนึ่งแล้วนี่คือจะได้
สองหน่วย
สองหน่วยอ๋อ
สองหน่วย
ครับ ตอนนี้เราก็จะมาสอบถามผู้ใช้งานนะครับ ของตะกร้า สานด้วยเชือกฟางนะครับ อันนี้ก็คือคุณยายครับ เป็นยังไงบ้างครับตะกร้าใช้ ยังไงแล้วครับ
ใส่ดีค่ะ แล้วก็สวยงาม แล้วก็ทนทานด้วยนะ คนใช้ก็รู้สึกว่าจะชอบมากเลย
ใส่ดีนะเอาใส่เอาของ ใส่ไปวัดไปวาไปทำบุญทำทาน ก็สะดวกสบาย
ก็สิว่าความเก่ากันแหละที่บ่นี้
เออ แล้วก็วางสั่นละเด้เนาะ
ใส่ดีจ้ากะตาล่ะซื้อฝากไอ้ญาติพี่น้องก็ได้จ้า ไอ้ พี่คนหนึงเพิ่นซื้อไปฝากไอ้พี่น้องเพิ่นอยู่บุรีรัมย์จ้าฝากย่าเพิ่น ใส่ดีจ้าใส่ดีเพิ่นฝากมาซื้ออีกหลายอันอยู่จ้า ปีใหม่เพิ่นก็เอาไป4อัน5อันเนี่ยจ้า
หลายดีงามดี ไปวัดไปวาก็ดี ไปหาพี่หาน้องใส่สิ่งใส่ของก็ดีไปกันเนาะ เออย่างวันนี้คนก็เหลียวเบิ่งเหลียวงามเหลียวเบิ่งเหลียวแง้งให้เด้อ ตอนนี้ก็พอแล้วนะคะ
ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเสือกมัดฟางคร่าวๆนะครับเนาะ
ผู้บ่าวไทบ้าน จังอายมันเป็นจังใด น้องลาคือมายามใจ เจ้าเอาผู้ใด มานำละนอ เจ้าลืมสัญญา อยู่ข้างเถียงนาเฮาเคยเคลียคลอ เมื่อนั้นเจ้าจำได้บ่ที่เจ้าเคยขอคำมั่นสัญญา